สบายดีพี่น้องวันนี้นสร้างมวนอยู่อำเภอบางพลีสมุทรปราก,การมาติดตั้งถังรับเพลิงใส่รถแฮนด์ลิฟหรือพวกลิฟไฟฟ้านะเป็นแฮนด์ลิฟยืมแบบยืนครับเมืองลูกค้าซื้อที่เดียวซิบหาคันเลยซื้อลวดเดียวนี่พากันมาติดถังรับเพลิงใส่ติดกับตัวแฮนด์ลิฟแบบยืนครับนะนี่ นี่สิเป็นมีทั้งแฮนด์ลิฟมีทั้งโฟล์คลิฟไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนี่ทั้งหมดเลยพี่น้องโอ้หลายขั้นขนาดนี่ที่เป็นแฮนด์ลิฟแบบนี้นะทีคนชื่อไปชิปหาขั้นแบบยืนครับพี่น้องนี่เปิดสวิตช์แบบนี้นะแบบยืนครับพี่น้องนี่อันนี้เป็นแบบยืนฝนตกพอดีเได้พี่น้องเลยโอ้ รถหลายขนาดเลยเมั้งหลายร้อยคันแหละพิจยอดเดี๋ยวจะมาลองขับเบิ่งนี่สิมีมองเหยียบอันนี้เป็นมองคนเหยียบค้นผืนมายืนนี่ขั้นตอนการขับกันวิ่งไหลายง่ายๆดึงสวิตตัวนี้ขึ้นแล้วก็บิดกุญแจนี่ก็ทำงานได้แล้วนี่วิธีการขับก็ได้แค่เปิดกุญแจ พับก็เนี้ยพับพุ่งมาได้ลงกับเลื่อนนี่เลื่อนนี่มันก็นแลนด้วยไงครับเลื่อนไปหนาแลนไปหนาเลื่อนถอยหลังก็แลนแลน,นขึ้นหลังเป็นแฮนด์ลิฟต์ยกของนะออกแบบมาเฉพาะยกของเท่านั้นเนี่ยเลื่อนไปหนาวิ่งไปทั้งหนาเนี่ง,ง่ายๆเลยนี่จะเป็นจอ จอบอกขนาดบอกแบตเตอรี่ว่ายัางหน่อยอยังหลายจอนี่ซ้ำนี่นีอันนี้เป็นสวิตสวิตเปิดไฟเล่น